สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉัน นางพิไรวรรณศรีจริยา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านคะเนจื้อ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับผิดชอบการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในปีที่ผ่านมา พบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ยังขาดความรู้ความเข้าใจในเรื่องคำสรรพนาม เพื่อให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้และเข้าใจในเนื้อหามากยิ่งขึ้น ดิฉันจึงได้พัฒนาชุดฝึกทักษะชนิดของคำ ด้วยการจัดการเรียนรู้โดยใช้ชุดฝึกชนิดของคำ เรื่องคำสรรพนาม เพื่อมุ่งพัฒนาส่งเสริมให้นักเรียนได้รับประสบการณ์การเรียนรู้ที่ดี และได้ฝึกฝนปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ รวมไปถึงการสร้างทัศนคติที่ดีต่อการเรียนการสอนภาษาไทย และเป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอนภาษาไทยให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ชนิดและหน้าที่ของคำ ตลอดจนการใช้คำให้เหมาะสมกับกาลเทศะและบุคคล ตามสาระและมาตรฐานการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทยพื้นฐาน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ผลลัพธ์ที่เกิดจากการใช้ชุดฝึกทักษะชนิดของคำพบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เกิดทักษะและเข้าใจในเนื้อหาเรื่องคำสรรพนามมากยิ่งขึ้น โดยวิเคราะห์ได้จาก หนึ่ง การตรวจชิ้นงาน เมื่อนักเรียนทำชิ้นงานเสร็จแล้ว คุณครูได้ตรวจชิ้นงานของนักเรียน สอง การทำแบบทดสอบ หลังจากจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแล้ว คุณครูได้ให้นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียน นักเรียนร้อยละร้อยสามารถทำแบบทดสอบเพื่อตรวจสอบความเข้าใจได้ถูกต้อง และมีผลงานของนักเรียนที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอนในคาบเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาที่เรียน และเกิดความภาคภูมิใจในการสร้างสรรค์ผลงาน ควบคู่กับการได้รับความรู้ไปด้วย สุดท้ายนี้ ดิฉันขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่เข้าร่วมประเมิน PA ของดิฉันในครั้งนี้ ซึ่งได้เห็นถึงกระบวนการพัฒนานักเรียน และได้เรียนรู้ได้เข้าใจบริบทในการจัดการเรียนรู้ของนักเรียนต่อไป ขอขอบคุณค่ะ